ในอดีตการย้อนกลับไปห้ากับจากพัทธรกับนี้ได้หนีพ่อค้าเร่สองคนอาศัยอยู่ในเมืองเสรีวะ ทั้งสองมีชื่อตรงกันกับเมืองที่อาศัยอยู่คือเสรีวะแม้ว่าจะมีชื่อเหมือนกันแต่ทว่าทั้งสองกลับมีอุปนิสัยใจคอที่แตกต่างกันราวฟ้ากับดินวันหนึ่งทั้งสองต่างก็นำสินค้าของตนข้าม่น้ำไปขายยังเมืองอัฐปุระ พี่เสดีวะท่านจะไปทางไหนเราจะไปทางนี้ขอให้ขายดีๆนะพี่นะเออเจ้าก็เหมือกนกันนะแนะเมืองอัาปุระยังมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของอดีตเศรษฐีตระกูลเก่าแก่มากตระกูลหนึ่งซึ่งบัดนี้ได้ถึงการฉิบหายคนในตระกูลต่างก็ล้มหายตายจากกันไปเกือบหมดคงเหลือแต่ยายหลานคู่หนึ่งตกทุกข์ได้ยาก ตลากดำต้องรับจ้างเขาเรียนชีพอประทังชีวิตไปวันวันหนึ่งเท่านั้นขณะนั้นเองพ่อค้าคนแรกก็ได้ตะโกนขายสินค้าผ่านมาถึงบ้านของยายหลานคู่นี้เอาเรเข้ามาเรยเข้ามา,า,มาไม่ซื้อไม่ว่าเลือกชมกันก่อนได้นะครับไหนมีอะไรบ้างจ๊ะ ่ะเ,เส้นนี้สวยดีนะเธออุ้ยอันนี้ก็สวยนี่นี่นี่จริงด้วยเนี่ยโอ้โหลองใส่ได้ไมั้ยเนี่ยลองใส่ได้เลยจ้าเครื่องประดับสวยๆงามๆทั้งนั้น,นว้าวสวยจังเลยอยากได้บ้างจังเลยเนี่ยยายจ๋ายายเนี่ยตอนนี้มีพ่อค้ามาขายเครื่องประดับซื้อหนูสักชิ้นสิจ้ะยายหลานรัก เรานะเป็นคนยากคนจนเงินที่หามาได้ก็แทบไม่พอกินพอใช้อยู่แล้วจะเอาอะไรไปแลกของของเขาได้ละ่ะอย่าไปอยากได้มันเลยนะอืให้หนูลองดูว่ามีอะไรพอจะแลกได้บ้างนะจะยายนะหลานสาวไม่ลักความพยายาม สู้อุตสา์วิ่งเข้าไปในบ้านหยิบขาดเก่าคร่ำคร่าใบหนึ่งซึ่งเห็นว่าไม่มีประโยชน์อะไรแล้วแล้วนำออกมาขออนุญาตยายเพื่อแลกกับเครื่องกระดับยายจ๋าถาดเบเน,นี้ยมันเก่ามากแล้วหนูขอเอาไปแลกกับเครื่องกระดับได้ไหมจ๊ะยายอ๋อลองดูก็ได้ขอบคุณมากจ้ะยาย มีตอนนั้นเองพ่อค้าก็ได้เดินทางผ่านมาทางหน้าบ้านของยายหลานคู่นี้พอดีพ่อค้าพ่อค้าพ่อค้ามาทางนี้หน่อยสิจ๊ะมีอะไรหรือยายเท่าพ่อนุ่มช่วยยายดูหน่อยเถอว่าถาดใบนี้พอจะแลกกับสินค้าอะไรได้บ้างเมื่อพ่อค้ารับถาดมาถือ ก็รู้สึกว่าถาดนี้มีน้ำหนักมากผิดถานธรรมดาอืมเอ๊ะทำไมมันหนักผิดปกติไหนลองใช้เข็มขีดดูสิพวกค้าจึงเอาเข็มลองขีดหลังถาดดูก็ปรากฏว่ามีรอยเส้นเหลืองอร่ามจึงทราบทันทีว่าถาดใบน,นี้ทำด้วยทองคำมีมูลค่านับแสนทีเดียวโอ,โอ้ยนี่มันถาดทองคำนี่ยายเท่ามันโง่งจริงเลย ไม่รู้ว่าถาดใบนี้มันมีราคามากกว่าสินค้าทั้งหมดของเราซะอีกเราเอาถาดใบนี้มาฟรีด,ดีกว่าพ่อค้าบังเกิดความโลภจัดคิดอยากจะได้ของฟรีจึงแซงทันทีว่าไม่สนใจถาดใบนี้ถาดใบนี้ไม่มีราคาเพราะที่จะแลกสินค้าอะไรได้หรอกเฮ้ยพ่อค้าจึงโยนถาดนั้นทิ้งลงกับพื้นอย่างไม่ยุด จึงเดินจากไปอย่าเสียใจเลยนะหลานถ้ายายมีเงินยายจะซื้อกำไรสวยๆให้ดจ้าบ่ายวันนั้นเองพ่อค้าอีกคนหนึ่งซึ่งเดินขายของไปตามบ้านต่างๆก็ได้เดินทางมาถึงบ้านของยายหลานคู่นี้เชิญครับ มาเลือกชมเลือกซื้อเครื่องประดับสวยๆงามๆราคาไม่แพงครับฝ่ายหลานสาวก็ยังคงรบเร้าให้ยายซื้อของให้ยายจา๋าซื้อเครื่องประดับให้หนูสักชิ้นสิใจย,ยายเออเหมือเช้าพอกคาคนนั้นโยนถาดของเราทิ้งเจ้าก็เห็นอยู่แล้วจะเอาอะไรไปแลกกับเขาอีกละ่ะยายจา๋า พ่อขาคนเมื่อเช้าเนี่ยพูดจาหยาบคายผิดกับคนนี้ท่าทางใจดีพูดจาก็อ่อนโยนเขาคขงให้เราแลกหรอกนะจจะยายลองอีกครั้งก็ได้เอา้าพ่อขา้าพ่อขา้ามาทั้งนี้หน่อยจ้าพอ่อหนุ่มช่วยดูทีเถอะว่าถาดใบนี้พอจะแลกกับเครื่องประดับสักชิ้นหนึ่งได้ไหม พวกค้ารับถาดมาพิจารณาดูก็ทราบว่าถาดใบน,นี้ไม่ใช่ถาดธรรมดาแต่เป็นถาดทองคาเอ๊ะนี่มันถาดทองคํานี่ยายครับถาดใบนี้มันเป็นถาดทองคํามีค่านับแสนทีเดียวสินค้าทั้งหมดของฉันนี่ยังไม่มีค่าพอที่จะแลกกับถาดทองคําใบนี้เลยนะครับสองยายหลานทำหน้าแปลกใจจึงถามชายหนุ่มเพื่อความแน่ใจอีกครั้ง พอนุ่มเธอแรง้งพูเล่นหรือเปล่าถาดใบนี้เป็นขาทองคำจริงๆครับยายถาดใบนี้กลายเป็นทองคำขึ้นมาได้ก็เพราะบุญของท่านเองจงรับไปเถอะแล้วจะให้ขาตอบแทนแกเราเท่าไรก็สุดแต่ท่านจะเห็นสมควรถ้าอย่างนั้นสินค้าทั้งหมดนี้ และเงินของผมทั้งหมดขอยกให้ยายทั้งหมดเลยนะครับขอบใจมากจะพอนุม่มขอเพียงตาช่างและเงินค่าเดินทางข้ามแม่น้ําก็พอแล้วครับยายเธอหนี่เป็นคนดีจริงๆงั้นผมขอลาก,ก่อนนะครับยายโชคดีนะพอนุม่มผมไปก่อนนะครับส่วนพ่อค้าใจคด เมื่อออกจากบ้านสองยายหลานแล้วก็เดินเร่ขายสินค้าไปตามลำดับด้วยใจคอที่กระวนกระวายจดจออยู่แต่ถาดท,ทองคำที่ตนคว้างทิ้งนั้นจนถึงเวลาจึงได้ย้อนกลับไปยังบ้านของสองยายหลานได้เวลากลับไปบ้านยายเท่าแล้วเท่าออกมาหน่อยเถอะ พอค้ามีอะไรหรือเอาก็ถาดไปนั้นไงเอามาเราจะยอมให้แลกสินค้าที่นึ่งตามใจชอบเจ้าคนใจคดหมดเช้านี้นี่เองเจ้าบอกว่าถาดทองของเราไม่มีราคาค่างวดเพราะที่จะแหลกสินค้าของเจ้าได้แต่เมื่อสักครู่นี้นี่พอค้าเรอย่างเจ้าเข้าใจซื่อและมีคุณธรรม ได้แลบทาดทองใบนั้นไปเสียแล้วให้เงินและสินค้าทั้งหมดแก่ฉันทีเดียวจริงหรือโธ่ไม่น่าเลยโอ้ยพ่อค้าใจคดบนเกิดความเสียใจจนสุดจะระงับได้ถึงกับเป็นลมหมดสติไปพอฟื้นขึ้นมาความเสียดายไ,ได้พุ่งแล่นท่วมท้นหัวใจจนควบคุมสติไว้ไม่อยู่ ลุกขึ้นโปรย,ยปลายข้าวของเงินทองเรี่ยราท่าทา,างเลื่อนลอยโธ่ขอพวกนี้จะมีค่าเสเท่าไหร่เทียบกระถาทองคำไม่ได้เลยถ่าไปนั้นมันต้องเป็นของข้าว่าแล้วพ่อค้าก็คว้าคันช่างถึงวติตาอาวุธแล้วก็ได้วิ่งไล่ตามพ่อค้าใจซื่อไปอย่างไม่คิดชีวิตจอเซลิวาจะต้องเอาถาทองคำมาคืนให้ข้าไ,ได้ ณที่ท่าน้ำพ่อค้าหนุ่มเสรีวะใจซื่อกมื่ังจะออกเดินทางข้า,ามั่งกลับไปก็ได้ครุ่นคิดเงียใจถึงความโชคดีของติมบุญของเราจริงๆเื้อขับสองคันไปรีมาฝ่ายพ่อค้าใจคดได้วิ่งกระหูกกระหอบไล่ตามมาวิ่หวังจะได้ถักนำคำาึนมาแต่เมื่อถึงท่าน้ำก็เห็นเรือกำลังลอยลำอยู่กลางแม่น้ำจึงร้องกะโกนอย่างบ้าคลัง่พงพ้นเรือ กลับมาตอนกลับมารับค่าก่อนกลับมาเร็วเว้เยท่านพี่เสรีว่านี่คุณตาไปแย่งขาทองคำเราเป็นแน่พี่ชายอย่ากลับไปนะรีบพายข้ามไปเร็วๆเฮ้ยระวัอองให้กลับมาไดเสรีว่าหักไปนั้นอะ่ะมันเป็นของข้าเอาคืนมานะฝ่ายพวกค้าใจคดเมื่อทำอะไรนไี้ได้ก็ยิ่งคุ้มแค้นหนักขึ้น มืองสองกำเม็ดทรายชูขึ้นพร้อมกับกล่าวอาฆาตว่าหยุดใจนะจะสีหรือวะจงฟังให้ดีหากจำนวนเม็ดทรายในมือข้านี้คืิดทบชาติที่เจ้าและข้าจะเกิดอีกข้าจะติดตามเจ้าไปตองล้างตองผ่านเจ้าจนจะถึงที่สุดจนกว่าจะเข้าพันิพานอีกข้างหนึ่งด้วยจิตที่เล่าร้อนด้วยเพลิงโทสะรุนแรงจรึงทำให้พ่อคาใจคด ละอักเลือดออกมาขาดใจตายอยู่ณตรงนั้นเองโอ้ที่เสดีวะน่าเลยด้วยจิตที่ปัดเวรของพ่อค้าใจโคสุลละโลกไปแล้วก็วดำนดิ่งสู่มหานรโลก้องทรมานเป็นเวลานานแสนนานแน่แต่นั้นมาพ่อค้าทีา่สองหากเกิดมาผู้ันชาติใดไม่ว่าจะเกิดมิสัยเป็นมนมุษย์ หรือแม้แต่เกิดเป็นญากิกันก็ตามพวกค้าใจคดก็มาจะตามล้างตามค้านจองเริงกับพวกค้าใจซื่อตลอดมาทีชาติส่วนพวกค้าใจซื่อได้กลับบ้านของตนนำถาดทองคำไปขายตั้งตัวทำการค้าเริ่มรวยเป็นเศรษฐีและได้ทำบุญทำทานอยู่จนตลอดชีวิตของเขา